เรียกว่าออกงานแต่ละครั้งก็ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังจริงๆค่ะสำหรับศิลปินหนุ่มสุดฮอตวินเมทวินเพราะมีแต่สั้งความภูมิใจให้กับแฟนคลับได้ยินอ,อกและส่งเสียงกรี๊ดดังออกไปนอกประเทศค่ะลาสุดค่ะในวันที่25กันยายน วินก็ได้เข้าร่วมเวทีวระดับนานาชาติโ s น o ตอ International Drama Award 2024ที่ประเทศเกาหลีใต้เพื่อขึ้นรับรางวัลสาขา Outstanding Asia Star Thailand หรือดาวเด่นแห่งเอเชียค่ะซึ่งตอนที่วินเดินเข้างานก็มีแฟนคลับถือป้ายชื่อพร้อมกับส่งเสียงตะโกนเรียกชื่อด้วยและให้สัมภาษณ์กับพิธีกรภาคสนามที่อยู่ในงานด้วยค่ะพอเข้าสู่ช่วงประกาศรางวัล วินก็ได้ขึ้นไปรับรางวัลพร้อมกับนักแสดงคนอื่นๆและได้พูดขอบคุณทางท m TV และแฟนคลับที่คอยซัพพอร์ตรวมทั้งสมหยุดพัฒนาต่อไปด้วยทางช่อง d n 2 p a r t y ก็ต้องขอร่วมแสดงความยินดีกับรางวัลครั้งนี้ของวินด้วยนะคะ 박준 씨는 폭은 연기 스펙트럼으로 타고 행복과 기대되는 배우로 주목받고 있습니다. 진심으로 다섯 분 모두 축하드립니다. 김혜윤 부터 수상 소감 부탁드릴게요. 드릴게요 Hi, this is Win Medwin, and I just want to say thank you to the Seoul International Drama Awards for letting me here. I'm very much honored to receive this award. And especially to all of my fans who voted for my um, for this award, you know it means a lot to me. And I just want to say thank you to my company GMMTV that always supporting me in every way. And also everyone who has worked with me, your hard work, you know, is made this possible for me. And also my family, I just I just want to say thank you to all of my family members you know they always support me and be always be my by, by my side so yeah i will keep developing myself and improving myself to make good projects in the future thank you แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องดีเอ็อนทูป้าด้วยนะคะขอบค่ะ